ห้องน้ำมีคำไหนกันบ้าง ในภาษาจีน
厕所。
ห้องสุขา
洗手间。
ห้องน้ำ แบบที่มีอ่างล้างหน้ากับกระจก
卫生间。
ห้องน้ำ เป็นคำที่สุภาพกว่า เช่อสัว
盥洗室。
ห้องน้ำ นิยมใช้ในไต้หวัน
化妆室。
ห้องน้ำ